จิกโกจิกกี
ดูติที่แกจะเตะติติติตันบอมเบะ ตามตามเตะ
ไม่มีอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มี พี่ตีผมถามพี่ตรงๆนะพี่ตี
อะไรอ่ะ
พี่คิดจะมีรักครั้งใหม่ปะ
จะสงสาร
ตายเพียงพอ
เฮ้ย
ไม่รักมีแต่คนที่ตายพ่อไม่รัก
แบงค์พ่อตายเลยสัตว์ฮะ เฮ้ย
เฮ้ย
มึง
พี่ทำไมต้องด่าพ่อ
นะมึงมึงนี่มันตัดหลายมากเลยนะไอ้เฮียนี่
เราไม่ต้องด่าพ่อไอ้แฟงด้วยอ่ะ
พ่อมึงดูเวลาเธอกูก็บอกอยู่
อ้าว อ๋อขอโทษพี่ขอโทษแล้ววันนี้มี Battlefield วะ
กูจะไม่เล่นเนี่ยมึงแล้วไอ้เหี้ย
เพราะอะไรอ่ะครับผมไม่ทำอะไรพี่เลยนะ
ปาก ฟันเหลือง
ไอ้ยิ้มอะไรไอ้แฟงเปิดเพลงเขาดิแฟงไอ้แฟงเปิดเพลงเขาดิ เปิดเพลงเขาดิ
จะไปโทษใครหัวใจเป็นของเธอใจเป็น
เฮ้ย
เอาผมถามพี่ตรงๆพี่จะมีรักครั้งใหม่ในเมืองนี้บ้างปะ
ไม่มี ไม่ยุ่งกับใครแล้ว
แล้วตอนแล้วตอนนี้มีมีคุยคุยอะไรบ้างปะ
ไม่มีก็บอกกูไม่ได้ยุ่งกับใครแล้ว
ฮะ
แล้วทำไมพี่ตีต้องใส่แว่นครับ
เออปกปิดรอยน้ำตาเปล่า
ก็เคย
เพราะใส่ใจ นาน
ไอ้เหี้ยเอาตรงพี่ติพูดเยอะกูชนปั๊มแม่งเลยเหี้ย
เฮ้ย
แรกที่เจอ
น่าตกใจ เฮ้ยตกใจเลยเหรอครับโอ้เฮ้ยคุณไม่ได้เล่นเมืองนี้ปะเนี่ย คุณไม่ได้อ่านอัปเดตเหรอ
ตกใจเลยสัตว์
ลืมอ่านอัปเดตปะเนี่ย
บางทีผมแย่
ไอ้แฟง
ตรงไหนเพื่อนตรงไหนเพื่อน
ชอบ
โอเคกำลังไปเพื่อนกำลังไป พี่ติเขาไม่ค่อยอ่านพี่ติเขาไม่ค่อยอ่านไอ้นี่เมืองนี้เว้ยว่าชนปั๊มน้ำมันแล้วไม่ระเบิด
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอาเหวอเลยกู
ก็ก็วันวันนั้นผมกินข้าวอยู่ไอ้เหี้ยไอ้ผมเติมน้ำมันไอ้ดัตขับมาชนปั๊ม <laughs> ผมปั๊มแล้ว
ไอ้เหี้ย
โอ้ยเหี้ยดัต
ทำกันได้อะ เฮ้ยเราเราเราได้เอาไว้ทั้งหมดนี่เป็นเล่นม้าแข่งนะเว้ยเธอ
รออะไรโคตรมัน
เออพวกมึงไม่สนใจเล่นม้าแข่งกันเลยเหรอวะใน Roblox อ่ะ มึงไม่อยากเป็นม้าแข่งกันเลยเหรอวะอันดับหนึ่งของญี่ปุ่น
พี่จะไปแลนด์ไหมอ่ะ
เดี๋ยวซ่อมไปเมืองเพื่อนซ่อมเมือง
ผมเห็นอยู่นะใน TikTok อ่ะเกมแม่งโคตรเบียวอ่ะ
เออ สนุก ม้าแข่งกันแล้วเราเป็นม้า เราเป็นอันดับหนึ่งในญี่ปุ่นอะ
ม้าแข่งมีแล้วมีม้านี่ป่ะ
เอาง่ายๆขนาดรีเบิร์ตยังเบี้ยว รีเบิร์ตยังตะโกนลั่นเลย พอตัวเองได้แชมป์มึงตะโกน
แล้วแล้วตอนแล้วตอนท้ายพอลุงก็ชนะลุงก็จะทำอย่างเงี้ย พวกแกเหรอ พวกแก
ไอ้เหี้ย ถ้ามึงเล่นมึงต้องเป็นอย่างนั้นนะเว้ย
พี่ตีพี่ตีอะเบียวสุดเลยเมื่อคืนอะ
ไม่ควาย อ้าว
อะไร
ร้านไหมร้าน
จิกโกจิกกีดื่นสูสีไปรถเมย์เจงนันนิกผสมบอมเบย์
เออพี่ตีอันนี้ตรงๆอะผมพูดตรงพวกผมอะสงสัยกันมาเป็นอาทิตย์แล้ว
โอ้โห
แต่ผมไม่อยากจะถามกลัวเสียมารยาท
สงสัยอยู่คนเดียวแหละไอ้ควาย
ไหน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 ก็เสียมารยาทแล้วก็ขอก็ขออันนี้เลยละกันพี่พาตัดแล้วพี่
ไม่บอกไม่ต้องรู้หรอก
พี่พาตัดซีที่ที่อันนี้เหรอ
พี่ไปวันไหนเนี่ย
เออ
มันต้องรอยื่นประกัน ประกันจะเป็นคนอนุมัติว่าให้
พี่พี่ใช้ประกันอะไรพี่
เอเอ
เอ แต่แต่แต่มึงก็ ควรมีประกันไว้นะ มึงก็ไม่ใช่อายุกันน้อยๆแล้วนะ มึงไม่ใช่เด็กๆเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะ
ประกันนี่ทำกี่บาททำกี่บาทพี่
ผมมาคุ้มละ
อะไรไม่ได้คุ้มละ
เกือบล้านอ่ะโดนเกือบล้านอ่ะ
ประกันคุ้มครองหมดเลยปะ
ใช่
ดีจัด
จ่ายไว้ด้วยเอเอเออ่ะ
ดีจัดนะ ไอ้เหี้ย เติงคนนิกผสมบอมเบย์จิงโกด้วยเดี๋ยวป้ายรถเมล์อะ
พอไปครับ
ยานากานากอมาเกอะ
ไอพี่เรียกไปแล้วผมขึ้นให้ครับ
ตาย จิกโกจิกกี่เดินสูสียืนป้ายรถเมล์ เดินวานิกปลาสมบอมเบย์จิงโตด้วยเดี๋ยวป้ายรถเมล์ จิกโกจิกกือเดินสูสือจิกกือจิกโกอ่ะดึงสูงสูตึกกือตึกโกอ่ะ จิกอ่ะ <laughs> จิกอ่ะ
ตาตีตกต้นตาล
แล้วจะมีอะไรกดมือ
โชว์ดิไว้พี่โชว์
ได้ โอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่ดูลำลึกวงเยซูแล้วใช่ปะใช่ครับเมื่อวานโคตรฮาโคตรแบบโคตรซึ้งอะ เออไอ้คุณแผนมึงขอมาดิมึงขอมาดิมึงขอรหัสมาดิ
พี่กูหมดแล้วเหรอ
น่าจะหมดแล้วนะ ชุบออกครับชุบออก
สวัสดีครับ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 
ชุบออกครับชุบออก
พยายามค้นหาว่าเพราะอะไร
ไม่มีใครเขาตายเพียงเพราะคนอื่นไม่รักมีแต่คนที่ตายเพราะไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากไปแล้วก็ต้องมาเจ็บเองผู้หญิงอย่างมึงกูไม่มอง
เฮ้ย
<laughs>
ทำไมมา
เจ็ด
ไอ้เหี้ยมาเพลงนี้เฉย
คนเดียว
หนึ่งเก้าห้าหนึ่งศูนย์
ต่อดิพี่ชายต่อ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 
เจ็ดหนึ่งเก้าห้าหนึ่งศูนย์
เอ้ยเอ้ย เจ๊หงเหรอ
กูอยากพาพวกมึงไปทำรายการไอ้นี่ว่ะ
คือ
ไอ้เหี้ย ที่แบบ
รายการอะไรครับ
นั่ง นั่งมึงฮักว่าพวกมึงนั่งรวมกันใช่ปะ แล้วกูจะเอาป้ายป้ายมาหนึ่งป้ายอ่ะให้มึงทายว่า มันหมายความว่าอะไรอ่ะมันหมายมันมันคือคำอะไรอ่ะแบบเป็นคำแบบสมมุติว่า ผีหัวขาดอย่างเงี้ยกูว่าใส่ผอพึ่งสระอีใช่ปะแต่กูตัดกูตัดตรงหัวผอพึ่งออกอ่ะให้มึงทายว่าเนี่ยคือคำว่ามันต้องแปลว่าอะไรอ่ะเข้าใจปะ แม่งกูเห็นเต็ม
อืม
TikTok เลยเว้ยมึงน่าทำมากนะเว้ยแต่เราแม่ง ไม่อยู่บ้านเดียวกันวะ
พี่ก็พี่ก็เปิดพี่ก็สร้างบ้านเลย
เดี๋ยวกูสร้างกระท่อมได้ไหมล่ะ
เอางี้พี่เช่าได้ปะ
แคมป์แคมป์แคมป์
พี่เช่าได้ปะพี่เช่าบ้านได้ปะ
กูสร้างกระท่อมได้ไหมล่ะ แล้วพวกมึงจะมาแล้ว ไอ้ควาย
ไปได้ผมชิวผมชิว
ชีวิตแต่ละคนนี่ห่างเมียไม่ได้เลยมั้งเนี่ย ใช่ไหม
ได้ไปได้ ไปได้ผมไปได้พี่อ่ะซื้อตั๋วให้ผมเถอะ
ไอ้เธอไอ้เธอตัวไอ้เธอตัวลูกแงเลยกูบอกให้
โอ้ย
อุ้ย
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
<laughs> เออก็ถูกของพี่นะพี่ติ
อืม
ลูกแง่สิ
ตัวลูกแงเลยอะ
โอ้แต่ถ้าเจอข้างนอกผมผมก็ไม่นี่นะ
อุ้ยอุ้ย
บอกให้ช่วงนี้ผมเล่นกล้ามด้วย
อุ้ย
ปากแตกก็อย่ามาขอโทษผมแล้วกัน
<laughs>
แต่ใครทำพวกพี่ผมรับให้ได้หมดนะผมบอก
<laughs>
เออเออเห็นปะ
อุ้ย
อันนี้ผมพูดจริงผมเอาให้จริง
อ้าวไอ้พัดมึงดูดิมึงดูเห็นปะมึงดูเห็นปะเอาหมิ่นไว้หมิ่นไว้เขาดูว่าถ้าสมมติวันใดพี่ติเขาโดนนักเลงกระทืบอะแล้วถ้าพวกกูไม่ช่วยเรียกพวกกูว่าหมาได้เลย
ไม่เป็นไร
ไอ้เหี้ยดูดิ
มึงรับไม่หมดเลยเหรอ
โทรมากิ้งเดียวเออ
<laughs>
<laughs>
ก็วันไหนเขาทิ้งอะโทรมาสองกิ้งก็พอไอ้พัดบอก
คุณ คุณนึกว่าเรียนอี
แล้วก็วันไหนถ้าพี่โดนกระทืบอะพี่โทรมาสองกิ้งไงไอ้พัดก็ซัดไอ้พัดให้พี่แล้ว
กูด้วยนักชก เอ็ม เอ็ม เอ เฮีย
นึกว่าเรียนโรงเรียนอีกาเดินไปไม่กี่ซอยถึงบ้านกันละ
ไอ้ยวันวันศุกร์พี่ไม่อยู่นะโอ้ยใครเอ่อวะ
ไปไหนเนี่ย
พรุ่งนี้พี่ไม่อยู่นะ
ไปไหนอ่ะ
เอ้ยใครตมอ่ะ
ตอนแรกกูนึกว่ามันมีตีถ้ามีตีพรุ่งนี้กูก็มาไม่ได้อะ
ทำไมอะ
เราทำเอกสารนี่ไง
ไปไหนอ่ะ
อะไรผมเห็นพี่บอกจะไปทำเอกสารตั้งแต่วันวันอังคารละ
ก็เอ้าก็วันอังคารกูไม่ได้หยุดไงพอพอมันทำไม่ได้มันไม่ผ่านไง
ไม่ไม่อยู่แต่มาดึกนะ
ไอ้เหี้ย แต่มันมาไม่ได้ไอ้โง่
เพราะว่าร่างกายพี่ไม่พร้อมเหรอ
อ้าว แล้วด่าพ่อเพื่อ
พ่อเหี้ย
เฮ้ยร้านอะไรวะไอ้ร้านชื่อว่าอะไรหลอนหูหมูย่างอะไรเนี่ย
เอ้ยดีจีดีจีดีจี อะไรหลอนหูหมูย่างเหี้ยเลย
ไม่ชื่อร้านผมเจอร้าน ร้านชื่อว่าหลอนหูหมูย่าง
เหมือนเขาบอกไอ้พัดไอ้พัดที่พยายามรับหมดเพราะว่าเหมือนหมาปักพยายามปกป้องเจ้าของ
บอกเจอได้คนเมนเจอได้
เออเอออ่านั่นไง นั่นไง
เมียกินเวย์อยู่ปะพัดกินเวย์อยู่ปะ
เห็นปะ กินทุกวันกิน
กิน
ส่วนเวย์
กิน
ทุกวัน
โปรตีน ร่างกายเนี่ยแล้วกินอาหารกี่มื้อนะวันนั้นกินข้าวกี่มื้อนะ
ฮะกินเยอะกินเยอะอะตอนเนี้ย
ห้ามื้อห้ามื้อ
โปรตีนล้วนเลยปะพวกอกไก่อะไรอย่างเงี้ยนะปะ
ขนมอ่ะ
ใช่ ขนมผมเป็นอัลมอนด์อะ
พี่ลองถามขนมดิ
แล้วขนมอะ
ไอ้ยข้าวหมผมผมเป็นอัลอัลมอนด์อ่ะเป็นอัลมอนด์อบเกลือ
นี่เป็นไง
ขนมผมอ่ะ
ไขมันดีด้วย
กินรอบละกี่เม็ด
ฮะรอบละสิบเม็ดเอาพลังงาน
ไข่เย้ ไข่โอ้ยไข่มันดีซะด้วย
อ่ะแต่แต่อ่ะแต่มันรู้จักการกินนะพี่ดูดิอ่ะไม่งั้นมันจะพูดถูกได้ไงว่ามันกินอะไรบ้าง โอ้ยเอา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 
และและและก่อน weight training นี่กินอะไรปะ มีอะไรมี
ฮะกินกล้วย
กิน
แต่ผมแต่ถ้าผมไปวิ่งผมไม่กินเยอะแล้ววันนั้นผมกินก๋วยเตี๋ยวไปไปวิ่งไอ้เหี้ยแม่งจะขึ้นแม่งจะออกมาหมดเลยครับ
นี่ แล้ววิ่งได้กี่โลนะวันวันเนี่ย
โอ้โหเกินห้าเกินห้าเกินสามโลตลอดอะ
โอ้โห
พอวิ่งไปกลับก็เกินแล้วอะ
เชื่อขนลุก ขนลุก
เอ้ย
ขอบคุณกุ๊กกิ๊กครับสไลเดอร์ครับผมครับ
พี่จะบอกว่าไปเข้าห้องน้ำผมเอาพี่จริงนะ
เดี๋ยว
อุ้ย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 
เดี๋ยวสามเดือนผมครับเจริญสุขเจริญสุขครับอายุว่าขันยืนครับรับเมืองทองนะครับขอบคุณมากครับลาปีน้อยลาเสียงดัง
ไม่คือไอ้พันมันทำจริงอ่ะพี่พี่จะไปดูถูกมันเพื่อ
อยู่กันไปนานนะครับเป็นกระตกกันสบายขอบคุณมากครับ
พี่ขำแบบเหมือนพี่จะข่มมันอะว่าแบบพี่ทำได้เยอะกว่า
ถ้าเจอก็หลับอ่ะ
เออเอาดิ
สามโลห้าโล
อ้าว
จริงนะนี่วิ่งถึงจริงนะนี่สลับเดินอ่ะวิ่งสลับเดินอ่ะ
เวทอยู่ที่ประมาณกี่ปอนด์แล้วตอนนี้น้ำหนักอยู่กี่ปอนด์ละ
เวทเหรอโอ้ไม่ได้ชั่งว่ะ
เอาเป็นปอนด์ไม่เอาเป็นโลนะ
เป็นปอนด์ถ้าร้อยสี่สิบนี่ก็สักเจ็ดสิบใช่
แฟนคลับเลยแฟนคลับเลย
ใช่
โอ้ไม่ถึงว่ะไม่ถึงเจ็ดสิบว่ะ น้ำหนักไม่สามต้องหารสองเหรอ เออประมาณหกสิบกว่าปอนด์ แป๊บนึงขอคำนวณก่อนหกสิบสองจุดห้าหกสิบสองจุดห้า
เอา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 พี่ขำอะไรนี่
ไอพี่เป็นอะไรของพี่เนี่ย
โอ้ย
ครับ
แล้วมึงรู้ว่ามันหนักกี่โล
หกสิบสองจุดห้าปอนด์
แล้วแล้วค่า ที ดี อี อี อ่ะ
ที ดี อี สิบสองจุดห้า
สิบสองจุดห้าคืออะไรอ่ะ
ประมาณสิบสองจุดห้า
แล้วคือต้องกินเท่าไหร่อ่ะ
ผอมมาก ต้องกินไปสิบแปด
เสียงใครว่าเบาจังเลย
พูดไปเรื่อย พูดไปเรื่อย
แต่ไหนพี่ไปเปิดดูดิพี่เอาน้ำหนักกับไอ้นี่ผมไปหารดูดิ
พูดไปเรื่อยจัดไอ้เหี้ย
เอ้าพูดจริงนะนี่พี่รอไปหาดูดิ
โอ้ย จะหลุดว่ะสุภาพ แต่
ผมอยากต่อยมวยผมซื้อไอ้เนี่ยมาเตะอะกระสอบทรายอะ
แต่จริงๆแล้วเออในเมื่อชีวิตมึงมันมันมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ยแล้วมึงก็ อาจจะตายเพราะโรคภัยไข้เจ็บด้วยนะมึงก็ควรออกกำลังกาย
ก็ใช่ไง
หนักนะเว้ย
ใช่ก็บอกบอกผมอะถ้าผมเป็นอะไรไปอะ ไอ้ลูกถ้าเป็นอะไรไปมันใจไม่เอาเลยนะลูกผมบอกว่าเอาไม่เป็นไรครับผมจะไปเล่นเกมต่อ อ่ะก็ปีที่แล้วอ่ะหมอที่เขาจะให้ผมนอนโรงพยาบาลอ่ะแล้วเขาเรียกยายผมไปคุยเลยแต่ผมก็ไม่เอาหนูจะเล่นเกมไม่เอา ปีที่แล้วอ่ะ
ไม่เอาอะไรแล้วชีวิตอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่ไปเล่นคาโก้เหรอ
คาโก้ปะ
ยี่สิบวิ
เอ้ยคาโก้ไปคาโก้
จอเลย เฮ้ยอ๋อ
อะไรอะไรอย่าคิดการดีบัฟดิ
มันต้อง
มาวินโดเนทมาสิบบาท
ก็พี่ไปยืนอะไรตรงนั้นน่ะ
จะช่วยใคร
ข้างหน้าเขา
ช่วยสั่งตัวเองกินอาหารให้ครบห้าหมู่ก่อนสภาพถ้ามีขนกูนึกว่าตัวนาค แหมทำเป็นขู่เขาเจอเองไม่หลับได้ไงเขาไม่ให้ขึ้นรถแท็กซี่เพราะไม่มีผู้ปกครองมาด้วย
อันไหมนั่น
ไอ้พัดก็บอกว่าที่เขาไม่ให้มึงขึ้นรถแท็กซี่เพราะว่ามึงไม่มีผู้ปกครองมาด้วยอ่ะ มึงเด็ก
ฮะ เออแต่ผมไปซื้อบุหรี่ของเขาว่าไม่ให้ผมซื้อนะเว้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
ผมต้องไปเปิดไทยไอดีให้เขาดูอ่ะ
ไปเล่นห้าแล้วทุกคนสู้
เราไปซื้อบุหรี่เซเว่นอ่ะ
มันจะหลุด เฮ้ยแม็กเลียวปูดเนี่ยอยู่ในวอลนะแต่กูไม่ได้เห็นได้ยินเสียงเลย
บอกแขนบอกแขน
ฮะ
แขน